มาแล้วกราบสบายดีทุกทุกท่านเด้อสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะกะ กะสบายดีเช้าวันพุธเนาะมื้อนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสแล้วก็เป็นสิเป็นเช้าที่มีโชคมีลาภกับทุกทุกท่านเด้อมื้อนี้ก็เนาะ ก็ตื่นเช้ามาก็ มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยเย็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็เพราะว่ามันสิแดดออกแต่เช้าเลยเนาะก็ ส่วนหลายก็สิลมลมมัน หลายหลายก่อน <laughs> ลมมันแรงเนาะพี่น้องเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจเด้อพี่น้องเด้อก็เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะขอให้ รับทรัพย์กับหวานใจเนาะก็เข้ามาเอาโชคเอาลาภนำกันเด้อก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด แชร์ให้ท่านที่บ่มีแนวทางเล่นเนาะพี่น้องเนาะก็แชร์เอาบุญนำกันเนาะท่านใดที่ มีเพื่อนหรือว่ามีคนรู้จักที่ว่า เพิ่นอยากบ่มีแนวทางเล่นเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากอันแชร์ให้ เพิ่นได้เนาะก็ถือว่าได้เฮ็ดบุญนำกันเนาะพี่น้องนะถ้าถ้าอันตัวเลขแนวทางเข้าก็ถือว่าได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากนำเด้อเนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เนาะหวานใจสิได้ตัวใดเนาะ ก็เมื่อวานพี่น้องก็ ก็เฮงๆปังๆกับฮานอยไปแล้วเนาะเมื่อวานก็แสดงความยินดีนำเด้อท่านที่เนาะติดตาม ช่องคลิปหวยของหวานใจเด้อเมื่อวานหวานใจก็ให้แตกสามหน่อยเนาะเมื่อวานส่วนหลายก็สิเข้า ตัววิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะก็ มีก็มีตัวเจาะที่เข้าศูนย์ห้าเฉพาะกิจเนาะเฉพาะกิจล่างก็ศูนย์ห้าเข้าตัวเจาะเต็มๆแล้วก็ ไปไปเข้าอัน ตัวใดน้อเนาะหวานใจก็บ่ บ่จื้อเลยก็บ่ได้เบิ่ง <laughs> ก็จำได้คร่าวๆเพราะว่าเมื่อวานมันก็ลุ้นเนาะเวลาให้แนวทางแล้วหวานใจก็สิลุ้นช่วยกับพี่น้องแหละ <laughs> แต่หวานใจก็อยากจะซื้อคือกันแต่แต่บ่เอาดีกว่าเนาะก็ให้ เอาโชคลาภให้พี่ให้น้องได้ค่ากับข้าวค่า ปลาทูไปหั้นล่ะเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วหวานใจก็ขอภาวนาให้ได้รับโชคลาภเด้อขอให้เนาะ ได้มีโชคมีลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็ ก็อยากให้ ทุกคนได้รับโชคหั้นแหละเนาะก็มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เนาะหวานใจ มื้อนี้ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจอัน เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อก็ วันนี้วันพุธเนาะ เดี๋ยวหวานใจสิอนุญาตแบบว่าเขียนอัน ไล่ทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ <laughs> ก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้แล้วเนาะก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงปังๆหมดมือเด้อมื้อนี้เด้อก็มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้เนาะหวานใจเฮ็ดได้สามเนาะพี่น้องเนาะแต่อาจารย์เพิ่นให้เก้าเนาะก็หวานใจก็สิเอามาลงในคลิปเดียวเลยเนาะก็เพื่อท่านที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดของอาจารย์ก็ ก็เอา มาเข้ามาเบิ่งในช่องคลิปหวยของหวานใจก็ได้เด้อก็บ่เป็นหยังเนาะก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคลาภออกไปเนาะพี่น้องเนาะก็ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจ ให้วิ่งรูดสามเนาะพี่น้องเนาะก็มี สามหนึ่ง สามสอง แป๊บโอ้ย แป๊บหนึ่งเด้อ โอเค เดี๋ยวหวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเนาะเพราะว่าเมื่อกี้อัน มาเบิ่งนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดสามเนาะก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ดแล้วก็สามแปดเนาะ ก็มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ดแล้วก็สามแปดเนาะพี่น้องเนาะส่วนวิ่งรูดเก้าอาจารย์เพิ่นก็เจาะให้ก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ เจาะเก้าก็มีเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็เก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะกะท่านใดที่เข้ามาแล้วกะ เนาะขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อเนาะภาวนามื้อนี้ขอให้ แนวทางของหวานใจเนาะก็ขอให้เข้าทั้งวันเนาะบ่ว่าสิเป็นนิเคอิหุ้นหรือว่าฮานอยรวมไปถึงหวยลาวเนาะมื้อนี้เนาะก็ ท่านใดที่เนาะบ่เคยบ่เคยถูกถูกเลข <laughs> อันนี้ <laughs> บ่แม่นว่าเนาะก็ สามารถก็แนะนำแนะนำท่านที่แบบว่า บ่เคยถูกจักเทื่อก็เนาะแนะนำให้เข้ามาติดตามเนาะก็ว่า แนวทางบ่ว่าอันแต่ บ่แม่นว่าแนวทางก็ บางครั้งก็สิมีหลุดมีอันนั้นเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอกำลังใจกับทุกทุกท่านเนาะขอกำลังใจกับเบิดซุผู้ซุคนเนาะก็ เวลาที่ หวานใจให้แนวทางก็บางครั้งก็สิมีหลุดแหน่แล้วก็ อันนั้นเนาะก็เล็กๆน้อยๆก็เนาะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องเนาะก็ หวานใจก็สิสะสมแบบว่า เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้ทุกทุกท่านได้โชคลาภนำก็ก็สิ ก็สิพยายามเฮ็ดให้ออกมาดีที่สุดเพื่อพี่เพื่อน้องเนาะก็ ท่านใดที่ว่า บางท่านก็เนาะพี่น้องเนาะก็ ก็สิแบบว่าเขาเอิ้นจั่งใดบ่แบบ ก็จนจนแท้เนาะก็ ก็อยากอยากช่วยอยากช่วยแบบว่าให้แบบว่า ให้ได้มีแบบว่าค่ากับข้าวเล็กๆน้อยๆก็แบบหวานใจก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ เฮ็ดจั่งใดก็คนเรามันก็ ต้องสู้ชีวิตไป <laughs> ก็ขอแค่มีกำลังใจทุกท่านเอ้ยเนาะการใช้ชีวิตถ้ามีกำลังใจดีนะก็ ไม่หยังก็ก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โยง
ก็
เห็นมาใส่เพื่อที่
มีหยังก็
เสียบเนี่ยใส่เพื่อเอา
โอ้ยเนาะ
ตัวนี้ตัวที่โอ้นี่ก็มันทึ่งเห็นไหม
ก็ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามให้หวานใจเด้อท่านใดที่ว่ามีแนวที่ว่าอยากถามก็ เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะหวานใจเห็นหวานใจก็สิตอบคอมเมนต์ให้แล้วก็เนาะท่านใดที่มีแบบว่าแนวใดที่อยากถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของหวานใจได้เด้อเนาะก็ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆปังๆกับแนวทางนิเคอิหุ้นเช้านี้เด้อขอให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋าทุกทุกท่านเนาะก็รักษาสุขภาพกันในเด้อเนาะอากาศก็เปลี่ยนแล้วเนาะก็ขอขอบใจเด้อสำหรับทุกกำลังใจที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปของหวานใจนะก็ขอให้ ทุกๆท่านโชคดีกับนิเคอิหุ้นเด้อ